สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ก็สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชได้เข้ามา ทำสัญญา เงินกู้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะครับกลุ่ม พัฒนาต่อยอดสวนส้มโอทับทิมสยามนะครับมาพร้อมกับพัฒนากรนะครับที่รับผิดชอบงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีแล้วก็ผมนายรวมศักดิ์นาจิตนะครับพัฒนากรประจำตำบล นะครับวันนี้ก็มาทำสัญญาก็เดี๋ยวให้ประธานกลุ่มนะครับได้แนะนำตัวและก็สมาชิกอีกครั้งหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุพนิษฐ์เพชรชลัดนะคะ เป็นประธานกลุ่มค่ะ แล้วก็มีนางสาวจุธารัตน์ภูมิทองนะคะ เป็นสมาชิกกลุ่มค่ะ แล้วก็นางสาวนุสราเพชรรัตน์นะคะ เป็นสมาชิกกลุ่มค่ะ
ครับซึ่งกลุ่มกลุ่มนี้นะครับก็ได้ยื่นขอกู้ไป หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับมีผ่อนชำระนะครับยี่สิบสี่งวดนะครับรายละเอียดนะครับในการผ่อนจ่ายนะครับเดี๋ยว ให้ทางพัฒนากรที่รับผิดชอบกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีได้ได้แจ้งให้กับกลุ่มได้ทราบครับ
ค่ะก็ทางจังหวัดจะโอนเงินนะคะ เข้าให้กับกลุ่มวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ แล้วก็จะชำระในเดือนถัดไปเลยนะคะ ก็คือไม่เกินวันที่ สาม กุมภาพันธ์นะคะ ก็คืองวดแรกนะคะ ภายใน ยี่สิบสี่ งวดนะคะ ในจำนวน เจ็ดพันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม บาทจุดเจ็ดสิบห้า สตางค์นะคะ ก็ สอง ปีนี้ก็ ดอกเบี้ยก็แค่ สามร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ แค่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นดอกเบี้ยที่ต่ำมากถ้าเทียบกับปัจจุบันนี้นะคะ หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ ก็อยากให้ ในตัวกลุ่มนะคะช่วยยืนยันหน่อยค่ะว่าสามารถชำระได้ตามงวดที่เรากำหนดค่ะ
ค่ะ ก็ขอยืนยันว่าสามารถ ชำระได้ตามงวดที่กำหนดไว้ค่ะ
นะครับทางนี้เรามี คิว อาร์ Code มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับนะ